สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้ไม่ถอดด้ามน้องไม่ถอดด้าม ครั้งแรกที่ได้รีวิวครับ เป็น New Cat หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ซี Motor Grader โอ้ Scania หัวลากครับ มาส่งเลย โอ้ถือว่า ถือว่าน้องใหม่นะครับ Motor Grader หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ซี เอ๊ะ เอาว่า จี ซี เนาะ โอ้ถือว่ารออยู่ครับนะ เดี๋ยวจะลงจากรถพี่น้อง เมโทรแคทขนส่ง Scania โอ้ ยังรอพี่น้องยังรอ เอ๊ะตัวนี้มีหมากี่ตัวนี่ <laughs> เดี๋ยวจะลงจากโรเบตครับโรเบตสามคาน หรือว่าสามเพลา หัวลาก Scania ก็ ถือว่ารอนะพี่น้อง ทรงเขา ชอบหัวนะหัวเป็นเหลี่ยมดีครับ โอ้ยาว อ่ะ เดี๋ยวมาดู น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ครับ เป็น Cat หนึ่งร้อยสี่สิบ จี ซี mortor grader ตีไปเลยน้องสิบแปดตันนะเบียดเบียดสิบแปดตัน เดี๋ยวป๋าแกจะลงเองครับเนี่ย เครื่องยนต์ก็ Cat ซี เจ็ดจุดหนึ่งครับ เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะ หกสูบของมันเร็ว อ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกพลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพันสองร้อย รอบต่อนาที นะครับ ซึ่งความจุกระบอก ลูกสูบก็ เจ็ดจุดศูนย์ ลิตรนะครับหรือว่าเจ็ดลิตร ซี เจ็ดจุดหนึ่ง ก็รู้กันนะพี่น้อง เอ้เครื่องยนต์จะบล็อกเดียวกับ Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ทู กระบอกดำ โอ้ วี ไอ พี ก็ ดูใบมีดเนาะใบมีดมาตรฐานครับสี่สิบฟุต โอ้นั่งนับสิบน็อตนะ สิบน็อตหน้าหลัง ขับเคลื่อนสองเพลาหลังครับ หกเกียร์เดินหน้าครับสามเกียร์ถอยหลัง เอามาให้พี่น้องได้ชมกันเดี๋ยวลงงาน ขยายถนนครับนะ สำหรับเกียร์ก็หกเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังนะครับ หนึ่งเกียร์ก็ ถ้าเราใช้เกียร์หนึ่งนะ นะ ก็พลังม้าจะ อยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบหกครับนะร้อยเจ็ดสิบหกแต่ว่าใช้เกียร์สองนี่ร้อยแปดสิบหกอะ ถ้าใช้เกียร์สามถึงเกียร์หกนี่ เต็มสูบครับ ร้อยเก้าสิบหกนะครับร้อยเก้าสิบหกพลังม้า ใช้เต็มเลย โอ้ ทรง ส่วนพัดลมนั้น พัดลมใช้ระบบ มอเตอร์ครับนะไฮดรอลิก ไม่ได้ใช้พัดลมแบบเอาสายพานปั่นนะครับ ไม่ได้ใช้สายพานนะ นะครับ รุ่นร้อยถ้าเป็น ร้อยสี่สิบเค ใช้ใช้สายพานนะในการขับ พัดลมแต่นี่ใช้มอเตอร์ครับนะ เป็นมอเตอร์ไฮดรอลิก ระบบเบรกก็ไฮดรอลิกนะครับพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นระบบเบรกน้ำมัน ไม่ได้ใช้ถังลมครับเหมือนร้อยสี่สิบเค นะ อ่าก็จะยืดอายุการใช้งานแล้วก็ ประสิทธิภาพสุดจัดครับเรื่องระบบเบรก อ่ะ เดี๋ยวจะลงละ กำลังเอาอ่ะบันไดครับนะ ก็ออโต้ถือว่ามาตรฐานเลยครับสำหรับ หัวลากครับกับโรเบิร์ต นี่ก็ เป็นของแคทโดยตรงแล้วครับนะ ส่วนเกียร์ก็ torque กันไปน้องนะ torque converter นะครับ เกียร์ torque อยู่แล้ว คร่าวๆประมาณนี้พี่น้องนะครับ สวดทรงองค์เอวก็ตัว เอ ตัวหน้าเนี่ยติด ripper นะ ติดได้เหมือนกันครับ ใช้ยาง เอ้ใช้ยางอะไรเดี๋ยวดูก่อนพี่น้อง อ่าสิบเจ็ดจุดห้าขีดยี่สิบห้าครับ เออ่านว่าอะไร เทรน เทรนเกิลป่ะ <laughs> ยางเทรนเกิล โอ้สวดทรงองค์เอวนี่ ดูหล่อเหมือนกันครับ เดี๋ยวติดเครื่องลงลงแล้วลุยงานเลย มาส่งที่โคราชครับพี่น้อง เอ๊ะตรงนี้ห้วยแถลงหรือเปล่า น่าจะห้วยแถลง อาคันแรกของน่าจะคันแรกของโคราชนะ โอ้ไฟนี่ แอล อี ดี เลยครับ กำลัง เอาโซ่ออกอยู่ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกพลังม้า ถ้าเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เค ก็ร้อย ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ เอาปลาแกขึ้นไปแล้ว ขึ้นไป ขับ mortor grader ร้อยสี่สิบ จี ซี อ่ะ ยกใบมีดแล้วพี่น้อง ยกใบมีดแล้ว เครื่องแคท ซี เจ็ดจุดหนึ่ง ระบบจ่ายน้ำมันนี่เป็น common rail ครับนะ โอ้แต่ก็รุ่นนี้วัดรอบจะเยอะเลยนะ พันสองร้อยรอบต่อนาที หนึ่งร้อยเก้าสิบหกพลังม้า ความจุกระบอกลูกสูบนี่ เจ็ดลิตรครับ อ่ะ ใบมีดสิบสี่ฟุตครับมาตรฐาน ขับเคลื่อน สี่ล้อหลัง อ่าล้อหน้าก็จะทำไมเขาบอกว่าสลับ อ่าเหมือนเหมือนกับเหมือนกับสลับข้างพี่น้อง หรือสลับ เพื่อให้มันจิกนะครับ ช่วยจิกดินเวลาตะกุยตะกาย นี่เหตุผลนะครับ เอาป๋าจัดเลย โอ้เสียงครับ นี่ตัว วัดไฮดรอลิกพี่น้องเลย เอ มาดูตัว ripper เขาหน่อยเนาะ ติดไว้ข้างหน้าครับ ฟันเยอะเลย ร้อยสี่สิบ จี ซี อ่ะ เดี๋ยวลงจาก Scania พี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ